ยินดีต้อนรับสู่ช่องผม WinKinRice นะครับ ผมในวิดีโอนี้ยูก็ได้มีชื่อว่า The Professional ซึ่งไม่ใช่เกมผีไม่ใช่เกมสยองอะไรเลยครับ ผมเป็นเกมที่เบาสมอง
มันจะเบาสักแค่ไหนกันเชียว
เฮ้ยไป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 ไอ้วินคีนไลฟ์มึงตรงนี้เลยมึงไม่สติ ซึ่งไม่ใช่เกมผีไม่ใช่เกมสยองอะไรเลยครับ ผมเป็นเกมที่เบาสมองเพราะผม
จะบ้ากับเกมผีอยู่แล้วเนี่ย
เอาละครับผมมาผ่อนคลายสมองด้วยกันดีกว่า let's go เตเตโอเค start เกมครับผม ผมจะใส่แบบนี้จนกว่าจะจบคลิป อ๋อ เดี๋ยวเวลาของฉันแล้วนะ Let's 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 go อ่าเล่นยังไงล่ะเนี่ย อ่าฮะกดคลิกซ้ายเพื่อที่จะแบบนี้ กดคลิกขวาเพื่อที่มาหันมุมกล้อง ได้เวลาเริ่มปั่นป่วนหาขี้แตก โอ้ yeah boy ฮู ฮู จู ไปแบบนี้นะครับ professional นี่แหละที่เขาเรียกว่า professional โอเค professional อุ้ย ฉีกขาฉีกฉีกขาฉีกขา กระดูกมึงมีข้อต่อมึงก็แบบนี้สัตว์ อันนี้กูจะทำไงอะ โอเค ท่าสะพานลอยกูจะทำไงต่อกูทำไงต่อดีอึ๊บผมจะต้องพยุงตัวเอง อึ๊บ ไม่ใช่ต้องเอาแขนอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ยนี่แหละ professional ของแท้เลยบอกตกนี่แน่นี่แน่ป๊อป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  โอเค เอาไปไปเรื่อยๆไปทีละน้อย ไปไม่ได้เออเออทุบแม่งเลยมึงจะถอยหลังได้ จ๋อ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  นี่แหละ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  yes yes มันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินเอาหัวงงกหัวมาหน่อยเอ้ยมองไปข้างหน้ามองตรงเข้าใจไหมเพื่อนมองตรงมองตรงไปนั่นสายตาคู่นั่นแหละดีเยี่ยมเลยมองตรงไปข้างหน้าเพชรก้อนนั้นครับเออ เออ เออเป็นง่อยเลยกูชิปหายแล้ว ยากขึ้นเยอะ เอออย่า เอออย่า ไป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 ดิโอ้ยมึง นิดเดียวนิดเดียวฮุบฮุบฮุบ yes มึงแข็งแกร่งมากมึงสุดยอดมากมึง มึงตายยังเพื่อน มึงตายยังเพื่อน กูทรมานมึงมากเลยสัสไปเก็บมาไปเก็บมาไปเก็บมา เราจะรวยเราจะรวยเอ้ย backflip backflip ดูดูดู หืม สุดยอดสุดยอด ห่วย backflip backflip เฮ้ย ฮุสฮุส ฮุสฮุสฮุสวิ่งแบบนารูโตะจ๋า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  ซาเซ ตื้อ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 ซาเซ โฉ นี่มัน ศิลปะการต่อสู้แขนงหนึ่งอาจารย์
การต่อสู้หรือลิงวะนั่นน่ะ
อาจารย์ เรื่อยๆทีละนิดนะทีละนิดนะเออ มันแค่นั้นเองทำไมมึงไปไม่ได้วะ อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้าน เอ้ย เออผมว่าขาต้องไปแล้วแหละขาต้องเป็น เอ้ย
เห็นใช่ไหมว่าถ้ามึงกลับไปมันจะเจอกับอะไร มึงจะโดนช็อตไฟฟ้านะ มึงรู้หรือเปล่า
อย่าอย่าอย่า
ออกมาห่างจากเลเซอร์นั่นเลย
ไอ้เหี้ยมันยากจังวะ เฮ้ยไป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 ไอ้ไม่คิดที่มันตรงนี้เลยมึงไม่สติแน่เลย ไปหลังไปหลังเข้าหลังเข้า มึง เรากำลังถอยกลับนะเพื่อน เอ้ยอย่า ไอ้เลวไอ้เลวไอ้เลวไปต่อ ว้า yes yes กระดึบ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  อย่างน้อยกูก็กลับมาแล้ววะ ถือว่าดีถือว่าดี โอ้ย มองเอาไว้ นั่นแหละคือสิ่งที่แกต้องการ มองมันเอาไว้ ถ้าแกไม่เดินดีๆให้ฉัน แกก็ไม่มีทางไปเก็บมันได้หรอก โอ้ยขึ้นไปกูขอมึงเป็นมึงขึ้นไม่ได้เหี้ย Backflip เอ้ย Are you serious เฮ้ย อาจารย์อาจูจ้าจ้าจ้า ได้เวลาเสร็จกูละ ตื่นเต้นว่ะ ฉากจบจะมีอะไรวะ ฮุบ ฮุบฮุบฮุบ ไม่ได้ อะ มอบหมายข้าซะอ่าแล้วทีนี้ปัญหาคือกูจะกลับยังไงใช่ไหม กลับแบบไม่ยากเลยกลับแบบโคตรไม่ยากเลยกลับโคตรง่ายกูพูดตรงๆก็อย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละครับ คงไม่มีอะไรให้ผมทำมากกว่านี้แหละ โอ้โหทีนี้นะ ช็อตไม่ให้กูกลับ แล้วตอนกูมานะ ช็อตไม่ให้กูมามึงนะมึง ผมบอกเลยว่ามันง่ายกว่าเก่าแค่ใช้วิธีเนี่ย ใช้วิธีแบบไม่มีหัวไหล่ อึ๊บ เชี่ย ทำไม มึงเห็นข้างๆนี่ไหมเนี่ย มึงเห็นไหมที่โล่งๆนี่ที่มึงไม่มีกล่องอ่ะมึงไปไม่ได้แล้ววะ เฮ้ย จิ้มไปฝั่งตรงข้ามมึงมึงมึงรู้จักว่าเกี่ยวไหมมึงเกี่ยวไอ้ตรงแหลมๆเพชรอะไปตรงนั้น โอ้ยมึงไม่รู้เรื่องหรอก โอ้ กูกลับเร็วไม่เอาแล้วไม่เอาเร็ว ผิดแบบนี้แหละทำให้เรารวย เออ เฮ้ยเดี๋ยว yes sir ขึ้นไปแล้วจ้าเอามา ฉันคือบอสแก
คุณใช้เวลาเข้าออกเป็นเวลา สามสิบห้า นาที และอีก เก้า วิ
เป็นเกมแค่เกมทดสอบความชำนาญตัวเองครับ ผมคิดว่าจะมีฉากจบเวรอะไรที่มันดีกว่านี้ มันนั้นมันไม่ดีเลย มึงบังคับยากมากเลยมึงไหม
เฮ้ย เอาเฮ้ย เป็นไงบ้างวะเอ้ย
อ๋อโอเคโอเคเยี่ยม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 อ่ะอ่ะอ่ะมาอ่ะอ่ะมา
คนเจ๋งไหมดูวะ เออ เออเป็นไง
มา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 โอเคโอเคโอเค
เอออ่ะเย้กูก็เจ๋งเลย
ใช่ใช่เจ๋งมาก อ่ะเจ๋งมากใช่ไหมใช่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 นายเคลื่อนที่เคลื่อนที่ดีมาก
เฮ้ยโคตรโหดเลยว่ะเออ แม่งมันโคตรดี
ไม่มีอะไรติดขัด
หืมเออใช่สามสิบห้านาทีเก้าวิด้วย
เร็วมาก นี่สามสิบห้านาทีแล้วถือว่าเร็วมากนะอ่าอ่ะมาอ่ะเอาเอามาให้นะอ่ะ
เออ เร็วไหม เร็วเว้ย เออ อ่ะ อ่ะมึงเอาไป เอาไป
ใครชอบก็กดไลค์ subscribe ก็เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้หวังว่าผมจะพบคุณในวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ เยี่ยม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 เลยเยี่ยมเลย
ไอ้เหี้ยแม่งกูโคตรเจ๋งอะเอ้ย
ป้ามึงอะ แบกฟลิป ตู้ตู้ซ่า เราจะด้วย